การประชุมสุดยอดบริษัทข้ามชาติชิงเต่า ผู้นำวงการธุรกิจแสดงความหวังตลาดจีน ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทข้ามชาติชื่อดังเข้าร่วมการประชุมสุดยอดบริษัทข้ามชาติชิงเต่าครั้งที่ 6 หลายคนแสดงความมั่นใจต่อตลาดจีนและชื่นชมว่า สภาพแวดล้อมทางนวัตกรรมของตลาดจีน อุตสาหกรรมการผลิตชั้นสูงของจีนก้าวหน้า และก้าวสู่ตำแหน่งที่สำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมโลกทั้งนี้วันที่ 18-20 มิถุนายน 2568 การประชุมสุดยอดได้จัดขึ้นที่เมืองชิงเต่า มณฑลซานตง ได้ดึงดูดบริษัทข้ามชาติจำนวน 465 บริษัทเข้าร่วมการประชุม รวมถึงวิสาหกิจชั้นนำ 500 อันดับแรกของนิตยสาร Fortune จำนวน 135 บริษัท และบริษัทระดับต้นๆในวงการนี้จำนวน 330 บริษัทด้วย
中国现在已经是全球最重要的生产制造基地，
นายฉุยต้าฉวน
同时
ประธานผู้จัดการใหญ่เขตจีนของบริษัทบอช
在科技创新和新技术落地方面
กล่าวว่าจีนได้พัฒนากลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการผลิตที่สำคัญที่สุดของทั่วโลกแล้ว
起着引领的作用。那么博世身处这样一个激动人心的市场，希望
ขยายบทบาทในด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่
利用我们在中国的研发能力和本土的合作伙伴们一起。
China is very fast in development, so that offers a unique advantage
ส่วนนาย เคิร์ส แวนลิเซนเบิร์ก รองประธานผู้จัดการใหญ่เขตจีนของเบเคิลกล่าวว่า
to basically industrialize and bring
จีนมีกำลังผลิตที่แข็งแกร่ง
products to the market.
ซึ่งทำให้สินค้าสามารถเข้าสู่ตลาดในเวลาสั้นลง